อะไรเราบอก อันนี้เราไลฟ์
สดเลยฮะ
สดเลย
วาย
<laughs>
ตกกระจายเลยอะ
ได้ยัง
เป็น feeling สบายๆใช่ไหมพี่
สบายสบายนะครับ
สบายสบายเลยอ่ะ
สบายๆนะฮะได้ครับ
ใช่เป็นแฟน
กระตกกกกัก
อ่าครับ
กระตากตกตก
เอ้ย
ได้แล้วใช่ปะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
อ่ะโอเคพร้อมนะครับ
ครับผม
พร้อมครับห้าสี่สามสอง
ค่ะอ่ะมาถึงทักทายแฟนคลับเลยเลยที่กำลังดูไลฟ์ตอนนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆนะครับ ทุกคนที่ดูไลฟ์ใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผมวันนี้
ไลฟ์ของเราในใน
ผมซุงกีฬาการครับ
ครับผมโอ้โห energy เลยครับผมสวัสดีครับผมมาร์คศิวัตรครับ
ครับผม วันนี้เรามาทำอะไรกันฮะ
วันนี้เรามานั่งสัมภาษณ์กัน
อุ้ย
ครับผมแต่ก็ต้องก่อนอื่นแล้วต้องอ่าสวัสดีแฟนๆ
ครับผม
นะครับผมที่เข้ามาไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมก็ให้แบบกระจายออกออกออกไป
เอาไปถึงดาวอังคารเลย
ใช่ คนจะได้เห็นเราเยอะๆ
เออ มนุษย์ต่างดวงต่างดาวเลยเออ
มนุษย์ต่างดาวจะได้เห็นเราด้วย
รู้จักกันไปเลย
ครับผม
อ่าค่ะอ่ะอัปเดตหน่อยว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาพวกเราทำอะไรกันบ้างใครทำอะไรยังไงบ้าง
โควิดที่ผ่านมาผมก็ไม่ทำอะไรครับนอนฮะ <laughs> วันๆไม่ทำอะไรสักเท่าเท่าไหร่ครับก็จะมีแบบว่าแบบ ก็คือชีวิตผมว่าผมก็คงอาจจะเหมือนกับคนทั่วๆทั่วๆไปแหละ
คุณคุณแบบลง
ชีวิต
detail ได้ไหม
ก็แบบว่า
นอนเนี่ยคือคุณนอนขนาดไหน
ก็นอนไปเปื่อยอะไรเงี้ยพี่เออไปเปื่อยแบบ
ไปเปื่อย ทั้งวันเลยปะถ้าวันว่าง
ก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่อาจจะแบบมีนอนลุกขึ้นมาดูหนังฟังฟังเพลงเล่นเกม
อ๋อ อ่า
อาจจะมีออกออกออกกำลังกายบ้างนิดนิดหน่อยหน่อย
อ่า เห็นเห็นช่วงนี้ ช่วงนี้ฟิต
เล่นอยู่นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ทำไมถึงอะไรทำให้เกิดเป็นแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายฮะ
ก็ อยากออกกำลังกายไงพี่รู้สึกว่าแบบอยากดูโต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 ขึ้นบึกบึกขึ้น
บึกบึก บึกบึกขึ้น
บึกบึกขึ้นสาวๆจะจะได้จะได้กรี๊ด
อุ้ย เอาเว้ย
พูดเล่นนะครับพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น ครับผม
ค่ะช่วงลา
พี่สุงอะ
ครับของผมก็ตอนนี้พยายามไว้เล็บอยู่ฮะ
ไว้เล็บ
ใช่พยายามไว้เล็บอยู่ฮะ เพราะว่า
ก็ไม่ถึงว่าโควิดที่ผ่านมา
ก็ใช่ไง
แพลไว้เล็บอยู่
ไว้เล็บอยู่แล้ว
จนตอนนี้ก็ยังไว้อยู่
ใช่คือเล็บเล็บมันไม่แข็งแรง
อืมนะ
แล้วมันชอบฉีก ตอนนี้ก็กำลังกำลังศึกษาอยู่ว่าเราต้องกินอะไรเพื่อให้เล็บแข็งแรง
อ๋อ อ่า
เพราะว่าจะเล่นกีตาร์
นะ
เป็นแบบ finger style
ฟิงเกอร์สตาร์
แล้วมันต้องใช้เล็บ
อ่า
อ่าแล้วเป็นไงบ้างคะ
อ่า พยายามอยู่
ตอนนี้เล็บเป็นไงบ้างพี่
ก็เริ่มยาวแล้ว เริ่มยาวแล้วฮะ
เริ่มยาวแล้ว
ครับผม
แล้วมีแผนแบบทาสีเล็บไหม
ยังยังยัง
ยังใช่ไหมพี่เอาแค่แบบว่าไว้เล็บไปเฉยก่อน
ยัง ยังยังยังไม่เจอสีที่ถูกใจ
อ๋อ
อ๋อแต่ว่าก็ก็มีจะทาอยู่
ใช่ใช่ใช่
ครับ
<laughs> ค่ะการร่วมงานกันเป็นยังไงบ้างคะทั้งที่ผ่านมาแล้วก็ตอนนี้เลย
เอานี่เราร่วมงานกันแล้วเหรอเนี่ย
ก็
<laughs>
ปะโถเอ้ย
งานอะไรนะ
อ๋อซีรีส์
ซีรีส์เรื่อง
ส่งรักสำรัก Bite Me ครับผมก็อ่าร่วมงานกันสนุกสนานครับ
ครับ
บรรยากาศในกองนี่เฮฮา ใช่
เป็นการกลับมาเจอกันอันนี้ ครั้งแรกเลยไหมคะตั้งแต่โควิดหรือว่าก่อนหน้านี้ก็เจออยู่
เพราะก่อนอันนี้ก็ได้มีโอกาสเจอกันบ้างครับ
อืม
ใช่ครับผมแต่ว่าวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าช่วงนี้เจอหน้าพี่เขาบ่อยบ่อยมาก
ฮะ
ใช่
เจอไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ผมผมก็เจอหน้าตัวเองบ่อยเหมือนกันนะ
<laughs>
ทุกวันเลยฮะตื่น
อาจจะก็ต้องแน่นอนแล้วสิพี่
อะไรอ
ใช่ครับ
คำแรกที่ทักทายกันวันนี้ทักทายกันว่าอะไรคะเจอหน้ากัน
อย่างนี้
แค่นั้นเลยพี่
ยกมือเฉย
สวัสดีครับพี่ซุง สวัสดีครับพี่ ใช่ครับ
ๆค่ะอ่ะทั้งสองคนอยากรู้ว่าแบบมีจุดไหนที่แบบเหมือนกันไหมแบบเวลาเราร่วมงานกันเรารู้สึกว่าเรามีจุดไหนที่เหมือนหรือแตกต่างกัน
จุดที่เหมือนนี่น่าจะเป็นการหายใจนะฮะ
เออ
เพราะเราเราหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกเหมือนกันเนาะ
ครับพี่ผมอาจจะหายใจออกก่อนแล้วหายแล้วหายใจเข้าตามก็ได้นะ
แล้วคุณเอาลมที่ไหนมาหายใจออกอ่ะถ้าคุณไม่เคยหายใจเข้าไปก่อนอ่ะ
เราอาจจะแบบคนละจังหวะไง
อ๋อ
อ่า
พอผม คุณก็เข้าไปมันสลับกัน
อ่านั่นแหละ
อ๋อก็ก็ก็เลยแตกต่างกัน
ครับอ่าแซวเล่นนะแซวเล่น
ครับผม
จุดที่เหมือนกันมีไหม
จริง มี
ในแง่การทำงาน
มีมีมีเราทั้งสองคนคือคนที่แบบมีความตั้งใจในการทำงานสูงมาก
มีด้วยเหรอ เอามันแน่นอนอยู่แล้ว
เลิกอวยกันเองดิ <laughs> ขอให้บอก
เราทำงานเราทำงานด้วยใจ
ครับผม
เราทุ่มสุดชีวิต
ครับ
เออ
ใช่ครับ
ครับ
จริงๆมีเยอะมีเยอะแต่ต้องขอนึกก่อนขอนึกก่อน
นึกไม่ทันนึกไม่ทัน
นึกไม่ทันเป็นคำถามที่เป็นคำถามที่ถามครั้งแรกนะ
เออ
อะไรที่เหมือนกันและแตกต่างกันนะ
ก็แสดงว่าก็ก็มีเยอะอยู่แต่ว่ายังนึกไม่ออก
มีฮะมีฮะ
ใช่ฮะมีครับมีครับแต่ยังนึกไม่ค่อยออกครับผม
แต่ไม่เหมือนก็เยอะนะครับ
อ่ะ
ไม่เหมือนก็มีบ้าง
เพราะว่าผมจะไม่ค่อยผมจะไม่ค่อยแบบ หลับบ่อยเท่าไหร่ในกอง
เอ้า
คือผมผมจะตื่นตลอดเวลาแหละเอาพูดตรงๆ
ครับผมผมผมก็ตื่น
เออ เอ้ยแต่อันนี้เป็นจุดที่ไม่เหมือนกันไงแต่ก็คิดเอาเองว่าคุณเป็นยังไง
อ่าโอเคแล้วพี่เปิดมาว่าไม่เหมือนกันแล้วพี่บอกว่าแล้วพี่บอกว่าพี่ตื่นเนี่ย
ไม่เหมือนไม่เหมือน เออ
ผมก็คงต้องเป็นฝั่งตรงข้าม
อ้าวคุณจะแก้ตัวก็ได้
ก็ผมก็มีหลับบ้างครับ
อุ้ย
นิดๆหน่อยๆ
เออ
เรียกว่านิดๆหน่อยๆแล้วกัน
เออ
นะครับ
อันนี้เรียกเป็นว่าแบบไม่ใช่บอกความแตกต่างแหละแต่บอกว่าขายกันเอง
เออ
ใช่ครับ
เออ
ครับผม
ค่ะอ่ะพูดถึงซีรีส์ที่เล่นด้วยกันเกี่ยวกับอาหารการรับส่งอาหารก็เลยถามว่าถ้าให้เลือกเมนู
ครับผม
เพื่อที่จะให้อีกฝ่ายกินอยากเลือกอะไรเพราะอะไร
ครับ อ๋อคือให้ผมเลือกเมนูอาหารให้พี่ซุง ผมให้ผมเลือกอะฮะ ในเมื่อซีรีส์ของเราเนี่ยเป็นซีรีส์กับอาหาร
ครับผม
อยู่แล้ว
เออ
เมนูที่ผมเลือกให้เนี่ยบอกเลยว่า
มันต้องสุดยอดแน่ๆเลยอ่ะ
แน่นอนพี่ ข้าวไข่เจียว
โอ้โห นี่ผมต้องดีใจหรือเปล่านะ
<laughs> ไม่ก็ผมผมชอบไงผมรู้สึกว่าผมอยากให้พี่ได้ลอง
อ่าอ่า ไข่เจียวอะไร
ไข่เจียวธรรมดาแหละ
ใส่อะไรไหมไหม
ไม่ใส่อะไรเลย
ไข่เจียวเฉยๆ
ไข่เฉยๆเลย
ไข่ลงไปโดนน้ำมันร้อนๆแค่นั้น
ใช่ ใช่อร่อย
คุณถือเป็นคนใจดีมากเลยนะ
แน่นอนพี่คือมันคลีนด้วยไง
เออเออ
มันคลีนมันอาจไม่มีเครื่องปรุงแต่มันก็มีน้ำมันล้วนๆแหละ
อ่าอ่า
ใช่
เมนูง่ายๆถูกนะคะ
มันง่ายๆครับ แบบ
ถ้างั้นสิ่งที่ผมจะเลือกให้มาร์กเนี่ยเขาต้องเป็นสิ่งที่พิเศษ คือมันดีต่อสุขภาพและมนุษย์ทุกคนต้องกิน
ครับ
ให้เยอะนะครับ
ครับผม
สิ่งนั้นคือน้ำเปล่า
มันคืออาหารเหรอ
เอาคุณเลือกไข่เจียวมางี้ผมก็เอาน้ำเปล่าไป
แต่ผมเป็นอาหารไงใช่อาหารอาหาร
อาหารเหรอ ถ้าอาหารงั้นก็เอาข้าวสวยไป คุณไม่กินข้าวเหรอถามจริง
กิน
ทุกคนต้องกินข้าว
กิน
ถ้าคุณไม่มีข้าวสวยเนี่ยกับข้าวต่างๆเนี่ยมันก็ไม่อร่อย คุณเอาข้าวสวยไป
ครับผม
และอย่างอื่นเนี่ยคุณไปเดินหาเอาเอง
ได้ ได้
เออเพราะคุณยัง
อืม
ครับผม
ให้ไข่เจียวผมเลย
อร่อย
แล้วคุณไม่ให้ข้าวสวยผมด้วย
ข้าวไข่เจียวไง
เอาข้าวไข่เจียว
ข้าวไข่เจียวของพี่
อ่างั้นคุณเอาข้าวสวยไป
โอเคได้ครับ
ก็คือเรื่องข้าวสวยเพราะไม่มีเหตุผลจริง
ใช่ครับผมใช่
ได้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะแบบว่าพอซีรีส์ปล่อยออกไปกระแสตอบรับต่างๆในการแสดงของเราสองคน
ก็
คนคนดูอินนะ
ใช่ยิ่ง อี พี ล่าสุดเนี่ย
อินเลย
อินเลย อินแบบ แบบอินเลยฮะ
คือกระแสตอบรับเนี่ยเราว่ามันมันดีอยู่แล้วแหละแต่ว่าสิ่งที่เราสนใจเนี่ยคือระดับความอินของคนดู
อืม อ่า feedback ต่าง
เออส่วนตัวส่วนตัวผมเนี่ยผมจะไม่ได้คิดว่าแบบ มันจะคนดูจะเยอะขนาดไหน
ๆอืม
แต่ว่ามันเยอะแหละแต่ว่าแต่ว่าแบบแต่ว่าสิ่งที่สนใจคือเขาอินขนาดไหน
ส่งไปถึงคนดูได้มากขนาดไหน
ใช่ คือถ้าเกิดมีคนสักคนหนึ่งนะที่อินมากๆเนี่ยผมรู้สึกชื่นใจเลย
ชัดเจนละ
ชื่นใจแล้ว
อืม
อืม
แสดงว่ามีแอบเข้าไปส่อง
ผมก็ผมส่องตลอดฮะ
ส่องส่องอะไรฮะ
ส่อง Twitter
ส่อง
feedback แฟนคลับ
อ๋อ
แม่
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะพอเข้าไปส่องแล้วระดับความอินของแฟน
โอ้โห ยิ่ง อี พี ล่าสุด อี พี สิบ ที่เพิ่งออนไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เออ เออมันเป็นยังไงฮะ
โอ้โหคือ เรียกว่าตั้งแต่เบรกแรกเลยดีกว่า ก็โอ้โหคอมเมนต์เรียกว่า Twitter นี่เต็มเลย
เออ
ติดแฮชแท็กด้วยแบบขึ้นขึ้นอันดับ หลังจากเบรกสองเบรกสามจนไปเบรกสุดท้ายเนี่ยฮะเป็นแบบซีนที่กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับผมเลยทำให้แฟนคลับ
เออ
รู้สึกว่าแบบโอ๊ยกรี๊ดกรี๊ดวิดไบ
เออ
อ่าแล้วก็รู้สึกว่าแบบเหมือนแบบมาแซวครับว่าแบบไม่ใช่ไม่ใช่เอกเอื้อแน่ๆอะไรเงี้ย
อุ้ย
เป็นแบบมาร์คซุงแน่ๆ
เออผมเห็นมีทวิตเตอร์นะมีคนทวิตบอกว่าเขาดูซีรีส์เราแล้วแฟนเขาว่า
ใช่ครับ ทำไมครับพี่
เขากรี๊ดดัง
อ๋ <laughs> อ
แฟนแฟนงงไงแบบ
แฟนงง
ลงมาเฮ้ยเป็นไรเธอเป็นไรอ่ะอ๋อดูซีรีส์
อ๋อซีรีส์อินเฉยๆ
เออ
แม่
ค่ะไปร่วมร่วมงานกันแล้วเป็นยังไงบ้างคะแบบว่า
ครับผม
มีสิ่งที่ประทับใจกันไหม
อ่า
มีครับมีฮะมีเยอะเลย คือผมอ่ะต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ร่วมงานกับพี่ซุงครั้งแรก ก็เหมือนกับผมก็ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆได้เจอคนใหม่ๆอะไรเงี้ยได้เจอซึ่งผมชอบพี่ซุงอย่างตรงความความคิด คือพี่ซุงแกเป็นคนที่เรียกได้ว่า มีความมีความคิด อ่าไม่เหมือนกับคนกับคนกับคนอื่น และทำให้ผมมาได้รับแนวคิดใหม่ๆ ได้เปิดโลกกว้างความคิดใหม่ๆ นอกเหนือจากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันยังมีหก เจ็ด แปด เก้า สิบอีก ใช่ครับเลยทำให้ผมได้ได้ข้อคิดใหม่ๆชอบมากๆตรงนี้
แต่ก็อย่าไปเชื่อเยอะนะ เลอะเทอะก็เยอะนะบอกเลย
<laughs> ไม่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 ใช่
อ่า ของมาร์คนี่ก็ผมจะประทับใจในความเป็นมืออาชีพนะฮะแล้วก็ความเป็นผู้ใหญ่ ความอดทนนะครับ แล้วก็ผมได้คุยเรื่องแผนชีวิตต่างๆ ว่าแบบเออมีมีแผนให้ตัวเองยังไงอะไรเงี้ยซึ่งมาเขาก็จะวางแผนไว้ตัวให้ตัวเองอย่างอย่างรอบคอบ แล้วก็มองการไกล
ครับผม
แตกต่างกับผมอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับผมเนี่ยเอาแค่พรุ่งนี้รอดผมก็
ไม่
ผมก็โอเคแล้วนะครับแต่ว่าถือเป็นคนมีความรับผิดชอบสูงครับ แล้วก็ เป็นผู้ใหญ่โตโตเร็วโตเร็ว
ครับผมครับโตเร็วไม่ได้แปลว่าผมแก่เร็วใช่ไหมพี่
ไม่ไม่ไม่
แค่โตเร็วเฉยๆครับผม
โตเร็ว
ให้เราคิดเยอะ
อ๋อ
ค่ะพอแบบว่ามีสิ่งที่ประทับใจแล้วถ้าเกิดว่าบอกอะไรแบบสั้นๆกันได้คำที่อยากบอก
เฮ้ย
นี่คือคำที่อยากบอก
ก็เขาบอกให้บอกสั้นๆไง
สั้นๆเหรอเฮ้ยคือสั้นละ
เออ ก็สั้นสุดแล้ว
อ๋อ
ไม่เดี๋ยวถ้าเราตอบแบบสามประโยคสามพยางค์อย่างนี้เดี๋ยวเขาบอก
แม่ เดี๋ยวมัน มันยาวไป
ตอบไม่ตรงคำถาม
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันยาวไปมันยาวไปเออเราต้องเฮ้ย
ไม่ใช่มันยาวไป โอ้โหพี่เล่นมาอย่างนี้แล้วเฮ้ยผมเล่นยังไงวะพี่
อ่าอ่าอ่าเมื่อกี้เราเล่น
ครับผมก็อยากบอกกับพี่ซุงใช่ไหมต้องบอกว่าขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับพี่
ไหว้พระเถอะลูกเอ้ย
ใช่คืออย่างที่ผมบอกแหละว่าแบบได้แนวคิดอะไรใหม่ๆเยอะแยะเหมือนแบบได้ได้เจออีกอีกมุมหนึ่งที่ยังไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยใช่ครับต้องขอบคุณมากๆที่ที่ได้ข้อคิดดีๆให้กับผม
ครับ
สุดยอด
อย่างที่บอกนะมึงเลอะเทอะเยอะเหมือนกันนะ
ครับผม
ของของผมนี่ก็ นายมันสุดยอด
สุดยอด
สุดยอด
ครับผม
เพราะว่ามาร์กเนี่ย คือจะบอกว่าเก่งเก่งเกินประสบการณ์ก็ไม่ได้ เพราะว่าเขามีประสบการณ์มาเยอะจริง ๆ แต่ต้องบอกว่าเก่งเกินอายุ เออ เพราะว่าด้วยอายุของเขาเนี่ย ผมรู้สึกว่าเขาเขาไปเขาไปเกินอายุแล้ว
หมายถึงว่าแก่
ในความสามารถความสามารถความสามารถ
เอาความสามารถ
ความสามารถหลาย ๆ อย่างแล้วก็การตีความตัวละคร
ครับผม
การแสดงออกมาอะไรอย่างเงี้ย คือผมผมจะอยู่กับดนตรีมามาตลอดใช่ไหมฮะ
อืม
บางทีเราจะเห็นนักร้องที่อายุไม่เยอะอะแต่เขาสามารถถ่ายทอดเรื่องราวที่มันที่มันที่มันลึกได้ดีจังเลยอะทั้งที่ประสบการณ์ชีวิตเขามันมันยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะเขาทำได้ยังไงอะไรเงี้ยซึ่งมาร์คเป็นแบบนั้นครับ
สุดยอด
ห้าร้อยนะ
โอเคได้
ค่าอวย
ได้พี่
อ่าค่ะอ่ะสุดท้ายแล้วความในใจที่อยากจะบอกแฟนคลับคิดว่าน่าจะไม่ได้เจอตัวเป็นๆกันนานแล้วเนาะอืมอยากบอกอะไรกับแฟนคลับเราบ้างไหม
แม่
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
คุณแต่ส่งไงส่งให้พี่ก่อน
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
ครับผมก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากๆเลยนะครับผมทั้งทั้งคนไทยและคนต่างชาติมากๆนะครับที่คอย support พวกเราสองคน
ครับ
มาตั้งแต่โอ้โหก่อนที่จะ อี พี จะฉายอีกจน อี พี แรกตอนนี้มา อี พี สิบละใกล้จะจบแล้วก็ ขอบคุณมากๆนะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้พวกเราคอยแบบติดตามชมเอาเอาใจช่วยตัวละครเอกเอื้อมากๆนะครับก็ วันนี้มาถึง อี พี สิบ แล้วก็ อาทิตย์หน้าจะเป็นอี
น่า
พี เกือบสุดท้ายละ
เกือบสุดท้าย
เกือบสุดท้ายแล้วไงก็ฝากติดตามแล้วก็ฝาก support พวกเราต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้โควิด
ครับผม
สิบเก้า ก็ รักษาตัว เว้นระยะห่างห่างไกลจากโควิดกันด้วยนะครับผมก็ไว้นอกอย่าลืมใส่แมสเจลแอลกอฮอล์ล้างมือกันด้วยนะครับผมเพื่อตัวคุณเองและคนที่คุณรักนะครับไว้ถ้ามีโอกาสไงก็
ไม่
เดี๋ยวได้กลับมาเจอกัน
เออ
แน่นอนครับ
สุดยอดไปเลย
ครับผม
อ้าวคุณพูดหมดแล้วนี่ ฮะ
ไม่พูดในมุมมุมของของพี่ไงของพี่ไง
อ๋อ ถ้าในมุมของผมเหรอคือผมเนี่ย ก็ทำทำงานแสดงมาสักประมาณ หกเจ็ด ปีฮะแต่ว่างานเนี่ยเป็นงานแรกที่ มันมีวัฒนธรรมของแฟนคลับที่เข้ามาหาเราเข้ามา support เราอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่า แฟนคลับเป็นเหมือน ขนปีกฮะ
ขนปีก
ใช่ขนปีกคือนกเนี่ยมันบินขึ้นเพราะขนปีกมันรับลม
อืม อ่า
สมมุติเราเป็นนกอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าผมอย่างเงี้ยไม่มีไม่มีแฟนคลับที่เหมือนขนปีกอ่ะ
อืม
ผมกระพือปีกให้แรงยังไงอ่ะมันก็ไม่ขึ้น
อืม
เออก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะที่
อ่า
เป็นขนปีกคอยรับลมให้ผม แล้วก็มาร์คด้วยแล้วก็ทุกคนผมว่ามันเป็นเป็นเรื่องที่ เป็นสัจธรรมอ่ะ
ใช่
เนาะบางทีความพยายามของเราเนี่ยมัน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 เต็มที่แล้ว
อืม
แต่มันปัจจัยอื่นอีก
ครับ
เออเรื่องของการ support การสนับสนุนอะไรครับครับขอบคุณมากครับที่เป็นขนปีกให้ผมครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะวันนี้ลาไลฟ์สด
พูดรู้เรื่องปะวะ
รู้เรื่องรู้เรื่องใช่
ลาแฟนๆหน่อยวันนี้ที่กำลังดูอยู่
ครับก็ไว้เดี๋ยวไปเจอกันในอ่า True Insight นะครับผม อุ้ยแน่ ทำทำกันบ้านมา
ทูนไซส์ทูนไซส์
ครับผมไว้เดี๋ยวไปเจอกันใน True Insight นะครับงั้นก็ขอบคุณมากๆนะครับงั้นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามพวกเราทั้งสองคนแล้วก็ติดตาม
ครับผม
True Insight ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันนะครับ
ครับ
บ๊ายบายครับ
True Insight